สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ภายในพื้นที่ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หัวข้อที่จะคุยกันคือเรื่องของวัฒนธรรมซึ่งทุกคนยอมรับและเชื่อนะครับว่าเป็นสิ่งที่ตรงซ่องส่งมอบไปถึงลูกหลานของเราในอนาคตแต่อาจจะมีคนอยู่จำนวนไม่น้อยที่มีความรู้สึกหรือมีทัศนคติว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องของความเชยความคร่ำครึจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวันนี้ผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระโรจน์พจนรัตน์นะครับรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงทัศนคติของคนไทยกับเรื่องของวัฒนธรรมท่านรัฐมนตรีถ้าจะพูดถึงประโยชน์หรือสิ่งที่มีคุณค่าของวัฒนธรรมท่านรัฐมนตรีจะอธิบายยังไงดีครับ
ก็จริงๆแล้วแต่เดิมก็คงจะมองเห็นคล้ายๆกับคุณโสพลนะครับว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของความเก่า
ครับ อืม
เป็นเรื่องของคนแก่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เป็นเรื่องโบราณสถานเป็นเรื่องของคนใส่ผ้าไหมนะครับแต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้วัฒนธรรมเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากแล้วทุกประเทศเนี่ยก็พยายามใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชาตินะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นเกาหลีที่ประสบความสำเร็จในการใช้วัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนสังคม ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ต้องขอเรียนว่าในรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีแนวทางที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรมเนี่ยสามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือใช้วัฒนธรรมเนี่ยสร้างคนและก็สร้างสังคม
ครับ
ก็คือให้เป็นคนดีสังคมแห่งความปรองดอง
อืม
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนและสร้างความมั่งคั่งของประเทศอันนี้ก็ยกตัวอย่างเห็นชัดเลยว่าการท่องเที่ยวที่เรามีรายได้เนี่ยสองล้านกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องวัฒนธรรม
ครับ ครับ เพราะว่าต่างชาติเขาอยากมาเห็นวัฒนธรรมของคนไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่ได้มาเที่ยวเรื่องทะเลหรือมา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 สิ่งบันเทิงอย่างเดียวนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือวัฒนธรรมเนี่ย
อืม อย่างเดียว
เราต้องการขับเคลื่อนให้เป็น ตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสร้างภาพลักษณ์ประเทศและสร้างเกียรติภูมิของประเทศในเวทีโลกนะครับ
ครับ อืม ครับ วัฒนธรรมมันสัมผัสได้ถึงตั้งแต่คนในระดับชุมชน ประเทศแล้วก็นานาชาติเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีบอกเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ขอเรียนว่าในรัฐบาลของท่านนายกปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านก็ให้ความสำคัญมาก
ครับ
อย่างเช่นที่ท่านมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย รณรงค์เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยขณะนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดพิมพ์หนังสือแล้วก็เตรียมจะเผยแพร่ก็คือประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
ก็ทำเป็นเล่มง่ายๆแล้วก็
อืม
ประชาชนเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะอ่านและเข้าใจ ง่ายนะครับให้รู้จักตัวตนของของของที่มาของเราเอง
ครับ อืม
แล้วเราก็ทำเป็นภาษาภาษาอังกฤษด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ท่านก็ได้มอบหมายในเรื่องของการรณรงค์เรื่องความเป็นไทย
อืม
นะครับเรื่องความเป็นไทยนี่ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดทำยุทธศาสตร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็จะทำรณรงค์ในสามระดับนะครับก็คือระดับ
ครับ
วิถีถิ่นวิถีไทย
อืม
ที่สองก็คือ เรื่องของวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมอาเซียน
ครับ
เรื่องที่สามก็คือมรดกไทยมรดกโลกก็คือเราจะขับเคลื่อนในระดับท้องถิ่นและระดับชาติอันที่สองก็คือจะขับเคลื่อนในระดับอาเซียนและอันที่สามก็คือใช้วัฒนธรรมขับเคลื่อนในระดับโลกในเวทีโลกนะครับ
อืม อืม คือตั้งแต่ตั้งแต่ชุมชน
ใช่ครับ
ไปจนถึงระดับนานาชาติใช้วัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อมเข้าหากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เราพูดกันว่าเอ๊ะวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
เราต้องมีการสืบทอดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าเราไม่ได้อนุรักษ์อย่างเดียว
ครับ ครับ
วัฒนธรรมนี่เป็นพลวัต
อืม
ก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรม
อืม ไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆ
ไม่ใช่อยู่นิ่งๆ
มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ
ใช่ครับ ถ้าอยู่นิ่งๆในประเทศไทยเราเนี่ยก็คงจะมีสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัย
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะ
ครับครับ
นะครับ ผมขอเรียนว่าสถานที่ที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ย เป็นองค์กรที่จะมีบทบาทในการอนุรักษ์และก็สืบทอด
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมของชาติอย่างยิ่ง
ครับ ครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ใช่ครับ
เก่าแก่มากแล้วนะท่านตรีครับ
เป็นชื่อพระราชทานด้วยครับสถาบันนี้
ครับครับ อืม
สมเด็จพระเทพรัตน์ได้พระราชทานชื่อสถาบันนี้ให้กระทรวงวัฒนธรรมและรากฐานของสถาบันนี้นี่ก็เกิดจาก
ครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์
อืม
และก็วิทยาลัยช่างศิลป์
ครับ
ซึ่งสถาปนามาเนี่ยนับปีนี้ถึงปีนี้แปดสิบเอ็ดปี
แปดสิบเอ็ดปีแล้วอืมเราคุยกันก่อนหน้าท่านรัฐมนตรีบอกว่านักศึกษาหรือนักเรียนที่จบจากที่นี่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครตกงานเลย
ใช่ครับ ไม่มีตกงานนะครับเป็น นักศึกษาที่มีการเรียนการสอนแล้วก็มีการ ฝึกฝนวิชาชีพนะครับ
ครับ
ศิษย์เก่าที่นี่เนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากมายนะครับอย่างเช่น
ครับ
คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับมีจำได้ไหมคุณคุณตั๊กมยุรา
โอ้โห ครับ อ๋อครับครับอ๋อครับ
ธนบุตร และมีนางสาวไทยด้วยนะ
ครับ
คุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์
อืมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ทั้งนั้นเลย
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็มีศิลปินอย่างนุ่นวรนุช แล้วก็พิธีกรอย่างสายสวรรค์ขยันยิ่งก็จบจากที่นี่ครับ
อ๋ออ๋อครับศิษย์เก่าที่นี่ที่ไปสร้างชื่อเสียงในมีจำนวนมากมายมหาศาลเลย
ใช่ครับ
พูดถึงการเรียนการสอนของที่นี่สักนิดหนึ่งครับท่านรัฐมนตรีครับที่นี่เรามีการเรียนการสอนในรูปแบบไหนอย่างไรบ้างที่เป็นการรักษาสืบทอดวัฒนธรรมของบ้านเราครับ
ก็จะมีสอง ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือประเภทนาฏศิลป์ดนตรีและการแสดง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ ในเรื่องของงานศิลปะก็คือแต่เดิมงานศิลปะนี่คือวิทยาลัยช่างศิลป์
ครับ ครับ
ส่วนนาฏศิลป์ดนตรีและการแสดงนี่ก็คือมาจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์ แล้ววิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยก็ขอเรียนว่าการเรียนการสอนเนี่ยจริงๆเนี่ยเราไม่ได้สอนเฉพาะดนตรีไทยหรือนาฏศิลป์ไทยแต่เดี๋ยวนี้เราพัฒนามามีการเรียนการสอนที่เป็นสากลนะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเปียโนก็ดีการแสดงบัลเล่ต์เราก็สอนที่นี่
ครับ อืม ครับ ควบคู่กันไปด้วยทั้งไทยและสากล
ควบคู่กันไป ใช่ครับ
อืม
แล้วแต่เดิมเนี่ยจบที่นี่เนี่ยไม่ถึงระดับปริญญาตรี
ครับ
พอเราพัฒนาเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยนะครับขณะนี้เราสอนถึงระดับปริญญาโท
อืม
แล้วกำลังจะเป็นปริญญาเอก
ครับ
นะครับ
ครับ คือครอบคลุมทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับสมบัติของชาติที่ควรจะสืบทอดไปถึงในอนาคตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนงานช่างศิลป์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานจิตรกรรมประติมากรรมปูนปั้นนะครับแล้วก็เป็นงานภาพพิมพ์ก็เป็นก็เป็นเป็นงานอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะทัศนศิลป์
ครับ
นะครับก็สอนระดับปริญญาโทเช่นเดียวกัน
อืม ครับ เห็นว่านักศึกษาของที่นี่ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีไปแสดงตามงานสำคัญสำคัญของประเทศทั้งในระดับชาติและระดับสากลไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ก็ ปีหนึ่งเนี่ยก็เกินกว่าพันครั้ง
อืม
นะครับเช่นง่ายๆยกตัวอย่างเวลา งาน เฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็เป็นงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบเนี่ยก็ใช้
ครับ
นักศึกษาจากนาฏศิลป์นี้ไปแสดง
อืม ครับ
การที่เรานำนาฏศิลป์ไปแสดงที่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ สี่สิบ ปีไทยจีนเนี่ย ก็ได้นักศึกษาจากที่นี่ไปแสดง
อืม ครับ
แล้วก็ก็จะมีแสดงไปต่างประเทศในโอกาสต่างๆเช่น ไป รณรงค์เรื่องการท่องเที่ยวของการของกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็ไป
ครับ
ของกระทรวงต่างประเทศในโอกาสที่มีการฉลองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราก็ไปและในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเช่นเดียวกันเราก็จะไปในส่วนที่เราได้มีข้อตกลงเรื่องการเผยแพร่วัฒนธรรมเราก็จะไป
ครับ ครับครับรัฐมนตรีเวลาเวลาเราไปต่างประเทศเวลาเราไปเจรจาอะไรต่างๆแล้วเรามีการแสดงที่เป็นไทยๆไปให้เขาดูไปให้เขาชมถึงที่เนี่ย
นะครับ
feedback หรือความรู้สึกของคนต่างชาติที่ได้เห็นการแสดงที่เป็นของไทยเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับรัฐมนตรีครับ
เขาต้องเรียนว่า ศิลปะวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมีการสั่งสมมาแล้วก็สืบทอดและเราเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่ได้เป็นอาณานิคม
ครับ
เพราะฉะนั้นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยไม่ได้ขาดตอนแล้วก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรานำไปแสดงเนี่ยเราก็ต้องมีการคัดเลือกนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราไปประเทศยุโรปเนี่ยเราควรจะนำการแสดงประเภทใดไป
อืม ครับ
ไปในเอเชียเราจะนำการแสดงอะไรไปนะครับอย่างเมื่อเร็วๆนี้ที่เราเคย ไปฉลองความสัมพันธ์กับ เปรูเนี่ยนะครับเราก็นำเรื่องโขนไป
ครับ อืม
มีเรื่องของการสาธิตช่างสิบหมู่ไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกว่า
ครับ
ประเทศอยู่ในอเมริกาใต้เนี่ยไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นความอลังการของศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นที่โจษจัน
อืม ครับ
ของคนที่ไม่ไม่ที่โอกาสจะมาเที่ยวไทยก็น้อยเพราะไกลกันมากนะครับ
ครับครับผมตอนต้นท่านรัฐมนตรีบอกว่าอย่างเกาหลีเนี่ยเขาใช้วัฒนธรรมในการสร้างชาติเขามี เคป๊อป ญี่ปุ่นก็อาจจะมี J-ป๊อป ท่านรัฐมนตรีมองว่าวัฒนธรรมของเราเองเราสามารถสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างความเป็นเอกลักษณ์หรือพัฒนาช่วยพัฒนาชาติเนี่ยในแง่ไหนมุมไหนได้บ้างไหมครับ
ก็ ผมบอกเกาหลีนี่อาจจะเป็นเป็นเป็นตัวอย่างและก็บทเรียนสำคัญ
ครับ
ที่หลายๆประเทศก็พยายามเลียนแบบ แต่ตอนนี้ที่ ของเราทำเนี่ยนะครับเราก็จะใช้วิทยาลัยนั่งช่าง ช่างศิลป์และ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 
ตัดสิน
นาฏศิลป์ที่เนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยนะครับขับเคลื่อนเพราะว่า
ครับ อืม
วัฒนธรรมเนี่ยต้องเป็นพลวัตมันต้องมีการประยุกต์มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็
เปลี่ยนแปลง ครับ
ในการที่เราจะพัฒนาเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ต้องดู ความผสมผสานเราเรามีเทคโนโลยีที่จะมา ช่วยส่งเสริมได้ผมยกตัวอย่างของความสำเร็จที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านทรง
ครับ
มีแนวพระราชดำริเรื่องโขนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเรื่องโขนเนี่ยก็จะเป็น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 การแสดงที่ต้องบอกว่าคนแก่ๆดูใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันที่ท่านทรงมาส่งเสริมเนี่ยเดี๋ยวนี้
อืมครับ
การแสดงเนี่ยตั้งห้าสิบรอบในแต่ละปีเนี่ย
ครับ
แล้วคนจองนี่ก็จองเต็มทุกที่นั่งห้าสิบรอบเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทรงพระราชทานแนวพระราชดำริเนี่ยก็คือก็ต้องมีการพัฒนารูปแบบการแสดงใช่ไหมครับเช่นเป็นต้นว่ามีเทคโนโลยีมีแสงเสียงเรื่องการแต่งกายให้มีการพัฒนานะครับ
ครับ
ในเชิงซึ่งซึ่งอันนี้ก็อยู่ในกรอบของของรูปแบบพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็อยู่ในการอนุรักษ์อยู่แล้วเพียงแต่ใช้
อืม
เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนบทการแสดงเนี่ยนี่ก็ทำประสบความสำเร็จอันที่สองที่เราขับเคลื่อนเนี่ยที่ต้องต้องบอกว่าที่ไปได้ดีเนี่ยก็คือเรื่องการส่งเสริมภาพยนตร์
ครับ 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 อืมครับ
นะครับภาพยนตร์ไทย เดี๋ยวนี้รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการระดับชาติ
ครับ
แล้วก็มีพระราชบัญญัติเรื่องการส่งเสริมภาพยนตร์และขณะนี้ภาพยนตร์ไทยเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นอันดับห้าในเอเชีย
อืมครับ
รองจากญี่ปุ่นเกาหลีจีนและก็อินเดีย
ครับ
แล้วเราก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนที่คิดว่าตัวอย่างของเกาหลีหรือหลายๆประเทศเนี่ยก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีของไทย
อาเซียน ครับ อ่า ครับครับในนั้นเรามาถึงที่นี่แล้วอยากให้รัฐมนตรีพาชมสักนิดหนึ่งว่าการเรียนการสอนของที่นี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ครับได้ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปชมการเรียนการสอนของที่นี่กันว่ามีความพิเศษหรือแตกต่างไปจากที่อื่นยังไงบ้างเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ อ่าตอนนี้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับเรามาที่ห้องเรียนโขนอ่าอาจารย์พหลยุทธนะครับ
กราบสวัสดีครับ ท่านรัฐมนตรี ครับ ครับผม
อ่ารบกวนสอบถามอาจารย์ว่าห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนโขนอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์นะครับ
ครับ
ในสาขาวิชาโขนประกอบไปด้วยโขนตัวพระ ตัวยักษ์และตัวลิงนะครับอันนี้ในการคัดเลือกก็คือเราจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะครับจะเลือกจากสรีระ
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเลือกตามความถนัด ของนักศึกษาแต่แต่แต่ละคนครับท่าน
ครับ อืมแต่ว่าแต่ว่าการเรียนการสอนอันนี้จะเป็นพื้นฐานซึ่งพื้นฐานทุกคนมีเหมือนกันหมดต้องซ้อมเหมือนกันหมดใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ พื้นพื้นฐานสำหรับโขนนะครับนักศึกษาที่จะต้องต่อไปจะต้องเป็นศิลปินหรือจะเป็นครูทางด้านโขนนะครับเป็นพื้นฐานเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมอืม
เป็นหลักสูตรการเรียนจากกรมมหรสพ
ครับ
นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นโรงเรียนพานหลวง
ครับ ครับครับผมตีเห็นเห็นน้องๆฝึกแบบนี้น่าจะเป็นอนาคตของประเทศได้นะฮะในแง่ของวัฒนธรรมใช่ใช่ครับอ่าเดี๋ยวจากห้องนี้เราจะไปดูการเรียนการสอนด้านอื่นกันต่ออ่าเดี๋ยวเชิญรัฐมนตรีนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้อง
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี้ท่านอธิการรออยู่แล้วฮะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้เรียนอะไรกันครับ
ขณะนี้เรียนสาขาละครนะครับเอ่อเป็นนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวพระ
ครับ
ตรงด้านฝั่งนู้นด้านจะเป็นตัวนาง
อืม
นะฮะละครพระละครนางนะครับ
ครับ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีการฝึกตั้งแต่ ทำทำการดัดมือดัดเท้าแล้ว อยู่ในท่านิ่งที่ต้องการว่าท่าไหนสวยๆแล้วก็ต้องเป็นท่าพื้นฐาน
อืม ครับ
ทุกคนจะต้องปฏิบัติได้อย่างนั้นหมด
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเนี่ยฮะเขาทำท่าพื้นฐานให้ให้ดูแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการลำพร้อมๆกันนะครับ
อืม
จะใช้เพลงหน้าพาทย์ตรานิมิตเป็นเป็น หน้าพาทย์ที่ให้ลำทั้งสองทั้งทั้งพระและทั้งนางต้องต้องเริ่มพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วจากนั้นมาก็จะไปออกไปเป็นชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับขั้นครับผม
อืม ครับ อืม ครับครับ
ปีหนึ่งจบประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะ
ซึ่งมีงานทุกคนใช่ไหมอาจารย์
งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะของเราเราเราไม่ตกงานเพราะว่า
อืม
เราผลิตไม่มากผลิตไม่มาก
อืม
และส่วนก็ไปเป็นครูด้วย
ครับผม ส่วนหนึ่งเป็นครูส่วนหนึ่งเป็นศิลปินส่วนหนึ่งทำงานได้อย่างอื่น ครับ
อ่าเมื่อสักครู่นี้เราไปดูน้องๆที่เขาเรียนเรื่องของนาฏศิลป์มาแล้ว โขนมาแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของนักศึกษาคณะศิลปะวิจิตรตอนนี้กำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องของของลายของไทยใช่ไหมท่านอธิการครับ
ครับ คือเป็นการศึกษาศิลปะไทยครับอันนี้ก็คือ
อืม
จิตรกรรมไทยในฝาผนังของพระอุโบสถเนี่ย
ครับ
จะถือว่าเป็นจิตรกรรมชั้นสูง
ครับ
แล้วก็นักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องมาฝึกการ การเขียนให้แสงให้อะไรตามตามที่เขาได้ได้เห็นนะฮะทำให้
ครับ
ถ้าใกล้เคียงที่สุดหรือทำได้ดีที่สุดเลยได้เหมือนที่สุดนะมีโอกาสเรียนสายนี้ไปได้สูงเลย
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของนักศึกษาทุกคน
ทุกคนต้องเรียนอนุรักษ์แล้วถึงจะไปเราถือว่าสืบสาน
อืม ครับ
แล้วถึงจะไปพัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์งานใหม่ได้
เข้าเข้าเรื่องเลยนะท่านรัฐมนตรีครับที่ท่านอธิการพูดทั้งอนุรักษ์ทั้งสืบสานและพัฒนาต่อไปเห็นน้องๆนักศึกษาที่นี่เขาเขาเรียนแล้วมีการเรียนการสอนแล้วท่านรัฐมนตรีรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ก็สิ่งนี้ก็เป็นภารกิจที่เราต้องให้การสนับสนุนอย่างมากนะครับในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมในทุกสาขาและที่สำคัญก็ต้องเรียนว่านักศึกษาที่เรียนไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ดนตรีการแสดงหรือว่า
ครับ
ทัศนศิลป์นะครับ ท่านเหล่านี้นอกจากไปประกอบวิชาชีพแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์
อืมครับ
เพื่อจะขยายผลจากการเรียนนี้เพื่อที่จะให้ มีการเรียนการสอนที่ถูกต้องในระดับของเด็กและเยาวชนนะครับตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงอุดมศึกษาต่อไป
ครับมีอนาคตแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วเห็นแล้วนะครับว่าวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องของความเก่าแก่อย่างเดียวแต่มีวิวัฒนาการมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับหลังจากนี้เราจะไปดูการเรียนการสอนทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลแล้วทราบว่าทางสถาบันเตรียมการแสดงชุดพิเศษไว้ให้เราได้ชมกันด้วยนะครับเราไปชมการแสดงแล้ววันนี้เราลาไปพร้อมกันวันนี้ขอบคุณท่านอธิการขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ